นี่รอบๆบ้านสวนของเรานะคะ เราก็จะปลูกบอนสีนะคะ แล้วก็ไม้ด่างไว้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นนะคะ ชั้นเหล็กนะคะ แล้วเราก็เอาต้นไม้มาวางตรงชั้นนะคะ ก็จะมีนะคะ ก็จะมี ของรองนะคะ ก็จะเป็นอาจจะเป็นถาดนะคะ เป็นกระป๋องหรือเป็นถ้วยนะคะ นี่ที่เอาเราเอารองไว้นะคะ อันนี้รอบๆนะคะ นี่เราก็จะวางข้างล่าง นี่นะคะ เวลาเราไม่อยู่นะคะ เราไม่ได้รดน้ำประมาณ สี่ห้า วันนะคะ ต้นไม้ของเราก็ไม่ตายนะคะ เพราะว่ามันก็ยังมีน้ำที่ รองไว้อยู่นะคะ นี่ต้นไม้ของเรา นะคะ อากาศดีมากนะคะ อันนี้คือบ้านสวนที่เราปลูกต้นไม้ไว้ นะคะ นี่ เราก็ ปลูกสะสมไปเรื่อยๆนะคะ เผื่อวันใดวันหนึ่งนะคะ มันอาจจะมีราคาขึ้นมานะคะ เพราะว่า บางวันเราก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะ บางวันอาจจะราคา ราคาขึ้น บางวันอาจจะราคาตกแล้วแต่นะคะ แล้วแต่ กระแส นะคะ กระแสของต้นไม้นะคะ มันจะบูมขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ไม่เป็นไร แล้วก็ปลูกไว้เรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ สะสมไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ปลูกต้นไม้นะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นกระดาษด่างนะคะ ที่เราตัดออกมาจากต้นแม่นะคะ นี่เราก็เอามาใส่ ชำไว้ในกระถางนะคะ นี่อันนี้เป็นกระดาษด่างออกใบสวยเลยนะคะต้นนี้ออกแนววากิวนะคะ สวยมากนะคะ นี่นะคะ ต้นเราก็ทำจำนวนไว้นะคะ เผื่อสักวันก็จะอาจจะมีราคาขึ้นมานะคะ ของเรานะคะ นี่ก็จะอยู่บนบนชั้นนะคะ ก็มีนะคะ ส่วนมากเราก็จะเอา เอาน้ำรองไว้นะคะ นี่เผื่อเราไม่ค่อยได้รดเราก็ยังมีน้ำรอง ต้นไม้ของเราจะได้ไม่เฉานะคะ นี่ นี่เราก็จะเอาน้ำรองลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ ลายสวยมากนะคะ นี่ก็ส่วนมากเราก็จะเอาน้ำรองไว้ลักษณะแบบนี้นะคะต้นของกระดาษด่างของเรา นะคะ แล้วก็ทำจำนวนไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบไม่ร้อนอะไรนะคะ ข้างบนนะคะก็จะเป็นต้นบอนสีนะคะ ที่เราเอามาใส่ ใส่ถาดนะคะ ใส่ถาดไว้นะคะ ใส่น้ำไว้นะคะ เพื่อจะไม่ให้มันเฉานะคะ นี่ แล้วก็จะมีต้นบอนสีด้วยนะคะ นี่ต้นไม้ร่มรื่นเลย นะคะ นี่ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ขอบคุณค่ะ